รีวิวเลเซอร์ขนน้องสาวแบบ real ๆ เจ็บบอกเจ็บ ไม่เจ็บบอกไม่เจ็บที่นี่เลย Gangnam Clinic คือโดยปกติอะค่ะพลอยจะไม่ใช่เป็นคนที่เลเซอร์ หรือว่าแว็กหรือว่าโกนส่วนของน้องสาวค่ะมันเป็นจุดที่บอบบาง ถ้าเป็นเลเซอร์ก็จะเป็นตัวเลเซอร์ขนรักแร้ค่ะ คือปกติพลอยเป็นลูกค้าประจำที่ Gangnam Clinic อยู่แล้ว ก็จะมาทำเลเซอร์ขนรักแร้บ่อยๆ อย่างแรกที่เขาให้ทำนะคะ ก็คือเราเข้าไปเปลี่ยนชุดเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆเขาพาไปแปะยาชา หลังจากนั้นเราก็มานั่งรอประมาณ 40-45 นาทีค่ะ พอยาชาออกฤทธิ์พี่ๆก็จะเรียกเข้าไปในห้องนะคะ เพื่อไปทำการเลเซอร์ ลงเป็นเจลเย็นนะคะ เพื่อลดบรรเทาอาการร้อนเนาะเพราะว่าเครื่องมันร้อน หลังทำให้อาบน้ำอุณหภูมิปกติอย่าเพิ่งอาบน้ำอุ่นไปสัก 2-3 วัน แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันระคายเคือง หรือว่ารู้สึกไม่โอเคยังไงให้กลับมาที่ทางคลินิกพี่ๆเขาจะคอยดูแลให้ แล้วก็หลังจากนั้นใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ เลเซอร์เสร็จเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ถ้าไม่อยากพลาดโปรดีๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ hdmall.co.th ได้เลยค่ะ